ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ คนดวงเฮงสามราศีโกยเงินล้านแรกของปีหกแปด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภ หลังจากนี้ดวงของท่านจะทวีทรัพย์ จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีเมษ ราศีนี้จะมีโอกาสที่จะปัง มั่งคั่ง ร่ำรวยในช่วงครึ่งปีแรก จะมีโอกาสที่จะได้ลงทุน ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็เกิดเป็นเงินเป็นทองไปหมด ช่วงนี้อุปสรรคปัญหาเริ่มลดน้อยลงแล้ว ความรวยจะทวีคูณขึ้น การงานหากทำอะไรอยู่ให้ลงมืออย่างเต็มที่ ผลสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สอง ราศีกุม นับเป็นจังหวะชีวิตที่ดี การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นสดใสซาบซ่าอยู่เสมอ การทำอะไรเดิมๆ อาจจะทำให้เสียโอกาสดีที่กำลังจะเข้ามา การงานของคุณก่อนหน้านี้ชักหน้าไม่ถึงหลัง งานดูยาก ดูเหนื่อย หลังจากนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือแบบไม่มีเงื่อนไขจากคนรอบตัว การเงินช่วงนี้จะมีเงินทอง คุณหาเงินเก่งเป็นพิเศษ บางท่านทำงานประจำก็จะมีความขยันหาเงินเสริมอีก ซึ่งนั่นจะทำให้รายได้ช่วงนี้เพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิม โอกาสทองมาถึงแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จทั้งการงานและการเงิน สาม ราศีเมถุน หลายอย่างยังคงไม่เป็นดั่งใจ อาจจะดันทุลังทำในสิ่งที่ไม่มีความรู้ความสามารถ สู้ไม่ทำดีกว่า หลังจากผ่านพ้นอาทิตย์นี้ไป คุณจะมีคนคอยชี้นำหรือชี้แนะแนวทาง ทำให้คุณไปได้อย่างถูกต้อง ดวงการงาน การลงทุน ร่วมหุ้น สามารถทำได้ดีในเวลานี้ คุณจะเจอหุ้นส่วนที่ดี คนที่มีความสามารถ ซึ่งจะนำพาธุรกิจของคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว การเงินก็ดีเช่นเดียวกัน มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณมีเวลาที่จะสร้างรายได้ และสามารถนำเงินนี้ไปเสริมสร้างความมั่นคง สามารถเพิ่มเงินได้เท่าตัว การใช้เงินช่วงนี้จึงเหมาะกับการนำเงินไปต่อยอด ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ